คนเราเกิดมาครับ เราทุกคนมีชีวิต แต่มันอาจจะมีหลายวิธีนะ ที่เราจะได้สัมผัสสิ่งดีๆของชีวิตเราเอง ตัวเราเองนี่แหละ เราจะได้สัมผัสสิ่งดีๆของมัน มันมีหลายวิธีนะครับ แล้วก็การที่เราได้สัมผัสสิ่งดีๆในระดับที่มันเป็นความมหัศจรรย์ วิดีโอนี้เนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังนะครับอ่ะแบบแรกแบบที่ผมเคยเล่ามาแล้วเป็นแบบทั่วๆไปก็คือ คนเราขอแค่ตั้งใจ ตั้งใจอะไรสักอย่าง คำตอบของการตั้งใจนั้นมันจะปรากฏ ก็ก็ขอให้เป็นการตั้งใจแบบดีๆนะครับ คือตื่นมาทุกเช้าเราก็ตั้งใจแบบนั้นแหละ แน่นอนความพยายามเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แต่ผมกำลังพูดถึงวิธีหนึ่ง วิธีหนึ่งที่มันเบาๆง่ายๆก็คือการที่เราคงความตั้งใจ รักษาความตั้งใจของเราเนี่ย เราก็จะไปเจออะไรบางอย่าง ด้วยตนเอง อันเนี้ยยกไป วิดีโอนี้เนี่ยจุดสำคัญก็คือคำว่าปลดล็อก คำว่าปลดล็อกเนี่ยมีหลายวิธีนะครับ ถ้าใครย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ มันคือการปลดล็อกของชีวิตผมเอง ซึ่งเราตั้งใจจะดี ก็คือฝันผมอาจจะเวอร์ไปนิดนึงก็คือชีวิตผมก็ดี ชุมชนสังคมบ้านเมือง โลกใบนี้ก็ดี อ่ะ นี่นี่คือความเพ้อฝัน แต่ผมเปลี่ยนความเพ้อฝันให้เป็นเป้าหมายและคำตอบ ผมไม่ใช่นักพูดนะครับ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แต่คำตอบเนี่ยมันก็ปรากฏตามลำดับ อาจจะมีคนว่าผมบ้าหรือมันไม่จริงหรอก ผมไม่ได้เถียงนะครับ แต่อยากจะขอร้องให้พิสูจน์ วิดีโอนี้เนี่ยท่านไม่ต้องเชื่อผม ท่านไม่ต้องดูต่อก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ ผมเองก็ไม่ไม่ได้อยากให้ท่านมาดูต่อ เพราะว่าการปลดล็อกชีวิตเนี่ย จากความตั้งใจนะ เราสามารถไปเจอคำที่ปลดล็อกได้เอง ที่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่หยิ่งนะครับ ก็คือถ้าท่านมาเอาคำของผมเลยเนี่ยคำที่ผมพูดวันนี้เนี่ย การปลดล็อกที่ผมพูดในวันนี้ มันอาจจะไม่มีค่าก็ได้ แต่ถ้าท่านไปฝึกปลดล็อกในแบบของท่านเอง แล้วรู้สึกว่ามันยังดีไม่ได้ การที่เรายังดีไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าชีวิตของเราไม่ดีนะครับ ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ จะดีหรือร้ายเราก็เรียนรู้จากมัน ท่านเชื่อผมไหม โอเคไหมครับ ชีวิตทุกชีวิตดีอยู่แล้ว ในมุมมองของมัน แต่ผมพูดในฐานะของคนใจเสาะ ของคนที่อยากมีความสุข ต้องการให้เกิดสิ่งดีๆ และความพึงพอใจขึ้นกับชีวิต เราก็เลยหาช่องที่ทำให้ให้ง่ายที่สุดอะซึ่งการปลดล็อกนี่เนี่ยมีหลายวิธี การปลดล็อกคืออะไร ก็คือทุกการปฏิบัติ ทุกการลอง ทุกเทคนิควิธี ที่ผมกล่าวมาจากวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้าทั้งหมดนะครับ แต่ ด้วยความที่ผมมีข้อเสียเยอะ มันก็เลยยังดีไม่ได้ แต่การที่ดีไม่ได้ของผมไม่ใช่ว่าผมไม่ดี ผมก็มีค่าของผม มันเหมือนกับรถยนต์คันนึงน่ะ ที่มันอาจจะแล่นไม่ได้ แต่ถามว่ามีราคาไหม มันก็มีราคา ถ้าช่างซ่อมถูกจุด มันก็แล่นได้ ทุกท่านครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน การที่เราใส่ใจมันนิดนึง เราอยากดี เราอยากทำดีได้ เราอยากพึงพอใจในชีวิต อ่ะ ไอ้คำว่าดีเนี่ย เรา เราไม่ต้องไปวัดกัน แต่เราพอใจหรือยังล่ะ ชีวิตของเรา นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกจุดปลดล็อกจุดหนึ่ง ซึ่งทรงพลังมากๆ สำหรับผมนะ <laughs> โอเคไหมครับ สำหรับผม ขออภัยแล้วกันนะครับ ที่ใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงไม่บอกไปเลยว่าอะไรที่ปลดล็อกไม่บอกไปเลยดาม มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะว่าอะไรครับ ผมไม่ได้อยากให้ท่านมาฟังก่อน แต่ผมอยากให้ท่านไปลองปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกอีก ด้วยวิธีของท่านเอง ผมก็อยากฟังวิธีของคนที่แบบในอนาคตอาจจะมีคนมาร่วมทีมพัฒนาชะตากับผม ผมก็จะถามว่าจุดปลดล็อกของของท่านเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมจะไม่พูดซ้ำจุดปลดล็อกเดิมๆของผม แต่แต่ด้วยความเขาเรียกว่า อยากได้ดีแบบง่ายๆผมก็เลยหาจุดปลดล็อกที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งจุดจุดปลดล็อกที่ทรงพลังที่สุดนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถ้าใครไปลองทำไปฟูมฟักมันขึ้นมาเนี่ย ผมว่าท่านจะใช้ได้กับหลายๆอย่าง อ่ะ เฉลยเลยแล้วกันนะครับ แปลว่าอะไรครับ ถ้าไม่อยากที่จะโดนทำลายโอกาส ในการค้นพบได้เอง ในการปลดล็อกชีวิตได้เอง ในการที่ท่านจะได้รับประโยชน์เต็มที่จากคำที่ผมกำลังจะพูดนี้ ท่านหยุดวิดีโอเอาไว้ แล้วย้อนกลับไปดูก่อน อันนี้ด้วยความจริงใจ จริงใจจริงๆ ไม่ไม่มีอะไรเลยทุกวิดีโอแหละ ที่ผมบอกว่าให้หยุดไว้ก่อนเนี่ย อ่ะ มันเหมือนกับ อ่ะ ผมพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ทฤษฎีของว-วิชาเขาเรียกว่าวิชาบริหารธุรกิจแล้วกัน ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ทฤษฎีแต่ละทฤษฎีเนี่ยดีเข้ามาประกอบเป็นหลักสูตร แต่สังเกตว่านักเรียนที่ไปเรียนเนี่ยดึงไปใช้กับชีวิตไม่ได้ โอเคไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งนักเรียนจะดึงไปใช้ได้ก็คืออะไร สมมุติว่านักเรียนคนนั้นเนี่ยมีเป้าหมายทางธุรกิจที่ชัดเจนอยู่แล้ว เรียนไปดึงไปใช้ไป ทุกท่านครับ ชีวิตของท่านเอง ท่านลองเล่นเอง ลองดึงอะไรบางอย่างมาใช้เอง อยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข หกร้อยสาม หกร้อยสอง หกร้อยเอ็ด หกร้อย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ไล่ย้อนกลับไปก่อน เพื่อเจอจุดปลดล็อกชีวิตในแบบที่ท่านเขียนออกมาเอง ก็คือทุกจุดอะเป็นจุดปลดล็อกชีวิตของผม หลายจุดหลายจุดนะครับ บางจุดบางจุด ไม่ ไม่ใช่ทุกอันเป็นจุดปลดล็อกหรอกนะครับ คือคือมันมีหลายจุดมากๆเพราะว่าของผมมันเป็นคนมีข้อเสียเยอะนะครับมันก็เลยมีจุดปลดล็อกเยอะ แต่จุดปลดล็อกวันนี้มีพลังมากอ่ะผมถือว่าผมได้ให้โอกาสในการหยุดวิดีโอแล้วไปหาจุดปลดล็อกเองเพื่อประโยชน์ของท่านเองนะครับอ่ะผมพูดเลยจุดปลดล็อกนั้นชื่อว่าอะไรพูดแล้วนะครับอ่ะก็คือ การพลังของการมีกระจาย ที่แรงพอหรือที่ก่อตัวแล้วเพิ่มยิ่งขึ้น โอ้โหทุกท่านครับคนเราเนี่ยเฮ้ยเราเรียนหนังสือไม่เก่งหรอก ลองฟูมฟัก พลังของการมีกระจายให้ดียิ่งขึ้นถามตนเองว่า พลังของการมีกระจายเนี่ย จะหามาได้ยังไงเรามาคุยกันเลย นะครับแน่นอนมันคืออะไรเฮ้ย ถ้าเราไม่ทำ มันจะแย่อย่างนี้นะนี่คือชีวิตเราเองเลยนะถ้าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยหรือถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยมันก็แย่มันจะแย่เลยนะมันจะไม่ดีเลยนะนึกภาพให้เห็นเลยเฮ้ยถ้าเราไปทำดีนะโอ้มันจะเหนื่อยหน่อยนะแต่เราก่อตัวเราลงทุนลงแรงกับชีวิตแล้วชีวิตมันดียิ่งขึ้น เออมันเป็นพลังพลังสองฝั่งอ่ะพี่เข้าใจปะมันเหมือนกับเราจะตัดต้นไม้เนี่ย ถ้าเราตัดฝั่งเดียวจึ้งตึ้งตึ้งจนต้นไม้ขาด มันใช้แรงเยอะแต่ถ้าตัดฝั่งนี้นิดนึง ตัดฝั่งนี้นิดนึง <laughs> ตัดอีกฝั่งอีกนิดนึงตัดอีกฝั่งอีกนิดนึงเนี่ยโอ้โห มัน มันช่วยได้นะครับแปลว่าอะไรครับ หาเหตุผล ใช้จินตนาการใช้การอ่านเกมใช้การวิเคราะห์สังเคราะห์ใช้การดูอย่างละเอียดจด อะไรนะเปรียบเทียบข้อมูล วัดข้อมูลนะครับเพื่อ สร้างการมีกระจายสัมผัสพลังของการมีกระจายให้ได้ นะครับโอ้โห ทีมฟุตบอลบางทีมเนี่ย ไม่มีกระจายร่วมกัน มีปัญหาเลยนะครับ พลังของการมีกระจายเนี่ย มันเสริมสิ่งต่างๆเสริมสิ่งที่มีอยู่เนี่ย ให้ดีขึ้น ทุกอย่างพร้อมหมดแต่คนไม่มีกระจาย มันไปไม่ได้อ่ะผมได้บอกวิธีการของมีกระจายไปแล้วจากนั้นเนี่ยลองเอาไปเสริม เข้ากับสิ่งต่างๆที่ที่ผมเล่ามาทั้งหมดอย่างเช่น คนที่มีกระจาย จะก้าวไปถึงจุดที่เจริญ ยั่งยืนเราจะ ใส่ใจวิเคราะห์สภาพชีวิตโดยรอบวิเคราะห์สภาพชีวิตตั้งแต่วันนี้เลย มองอดีตด้วยก็ได้ตั้งแต่วันนี้เลยไปถึงเลยตาย คนที่มอง จากเลยตายเนี่ยไปไม่สิ้นสุด นะครับเฮ้ยเราอยากมีชีวิตที่เจริญยั่งยืนนับจากวันนี้เป็นต้นไป แล้วเจริญยิ่งขึ้นไปเลยตายไม่สิ้นไม่สิ้นสุดทางมันมีอยู่แล้วอย่างเช่นทางง่ายๆนะครับ ถ้าคนมีกระใจที่จะเฮ้ย เข้าใจภาพมันแล้วเราจะติดอยู่กับแบบเดิมๆเคยเห็นไหมครับอันนี้ถือว่า ผมไม่ยกตัวอย่างที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกหรือในประเทศไทยแต่ยกตัวอย่างครับ ด้วยค่านิยมของสองสถาบันโรงเรียนนะครับ เขาฟาดฟันเขาตีกันมา รุ่นต่อๆมาก็ตีกันมาอยู่นั่นแหละก็คืออาศัยแบบเดิมๆมันเหมือนสองประเทศที่ทะเลาะกัน มันมันเหมือนกับ ครอบครัวไม่รู้เราเริ่ม เราเริ่มไม่คุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ชุมชนสังคมเนี่ยเราเริ่มไม่คุยกันเราเริ่มนินทากันเราเริ่มทำร้ายกันเราเริ่มเล่นการเมืองน้ำเน่ากันตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปเปลี่ยนแต่คนที่จะเปลี่ยนเนี่ย ผมบอกเลยว่าการที่เรามีกระใจจะเปลี่ยนมัน แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคืออะไรครับแน่นอนมันคือการมีกระใจแต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการที่เรามาคุยกัน แล้ว ปรับตัวเข้าหากันปรับตัวเข้าหาดีแต่จุดที่สำเร็จคืออะไรครับกำหนดปักธงไว้เลย ปักธงไว้เลยว่าความต้องการร่วมกัน ปักธงเป้าหมายร่วมกัน แล้วปักหมุดเพื่อกลุยทางสู่เป้าหมายร่วมกัน ยิ่งหมุดและธงชัดเจนเท่าไหร่ มันเป็นอย่างนี้ครับ แรกๆที่เรามาทำแรกๆที่เราปักธงเนี่ยปักหมุดเนี่ยแรกๆมันไม่ชัดเจนหรอกก็ทำไปทำไปทั้งที่มันไม่ชัดเจนนั่นแหละ แต่เดี๋ยว เราจะปรับให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างเช่น เราเขียนแผน พัฒนาชาติเนี่ย ห้าร้อยปีเขียนได้เลยนะครับเขียนแผนพัฒนาชาติ ห้าพัน ปีแต่เราเปลี่ยนได้ทุกปี โอเคไหมครับเราเปลี่ยนได้ทุกปีไม่ไม่ใช่บอกว่าเขียนแผนพัฒนาชาติ ห้าพัน ปีแล้ว เราก็ <laughs> อะไรนะ เดินตามแผนนั้นตลอดไปไม่ใช่ก็คือแผน ห้าพัน ปีแต่เปลี่ยนได้ทุกเดือนก็ได้ นะครับมันปรับจุดได้หมดเพราะอะไรครับการเรียนรู้เราเยอะขึ้นสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเราก็ปรับแผนแต่การปรับครั้งต่อๆไปเนี่ยเราจะยิ่งเก่งยิ่งขึ้น การที่คนเราเนี่ยมาคุยกันแล้วมีสิ่งที่จะทำร่วมกัน มีผลที่ต้องการร่วมกัน เคยชินบ่อยๆเราจะรู้ได้เอง อย่างวิดีโอเนี่ยไม่มีใครเชื่อผมสมมุติสมมุติสมมุติว่ามีใครเชื่อผมไม่มีใครฟังว่าการพลังของการมีกระจาย การที่เราจะมีกระจายเจริญยั่งยืนแล้วเรามาเจริญยั่งยืนร่วมกันเนี่ยแล้ว ง่ายๆคืออะไรครับเรามากำหนดเลยว่าเราต้องการอะไรเราอยากทำอะไร เคลียร์ให้มันชัดเจนแล้วไปร่วมกันอันเนี้ย มันเจริญได้ง่ายเพราะว่าคนเราเนี่ยผมไม่ได้เก่งทุกด้าน ผมอยากได้ smart home smart farm ผมทำวันนี้ไม่ได้ แต่ถ้าทีม ทำได้เราอยากไปทำธุรกิจไปติดต่อทำธุรกิจไปซื้อไปขายลำพังคนเดียวลำบากแต่ถ้าเรามีพวกพ้องมีทีมงานมันง่ายกว่า นะครับนี่แบบง่ายๆแบบง่ายๆเลยแต่ ผมไม่ได้รอนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอถามว่าแล้วผมจะเอาอะไรมาเปลี่ยนชีวิตถ้าเกิดว่าไม่มีใครฟัง เขาเรียกว่าการกำหนดเพื่อพาตนเองเนี่ย ไปถึงประสบการณ์เชิงลึกอ่ะผมจะเล่าให้ฟังนะครับมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาก็เป็นเกษตรกรปกติ มีเนื้อที่ไม่น้อย วันดีคืนดีขุดพบกรวดหรือหินเนี่ย แล้วกรวดหรือหินเนี่ยมันกลายเป็นพลอย ก็อยู่ทางฝั่งจันทบุรีตราดอะไรพวกนี้แหละนะครับ ผมก็ฟังจากจาก YouTube นี่แหละ ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ จากนั้นก็ขายพลอยร่ำรวยมีระดับเป็นหลายสิบล้านนะครับ ชีวิตก็กินหรูอยู่สบาย มีมีผู้หญิงเพิ่มด้วยอ่ะพูดตรงๆแค่นี้แหละนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพลอยหมด นิสัยการใช้จ่ายก็ยังเหมือนเดิม การเปย์รอบด้านก็ยังเหมือนเดิม แต่เงินมันลดลงเรื่อยๆ พอเงินมันลดลงถึงขั้นที่เป็นหนี้หรือสูญหาย อันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียด ก็คือจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับ หลายคนเริ่มปลีกตัว ต้องมาเลี้ยงลูกลำพัง สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาหลังจากที่ทนทุกข์ทรมานมานานก็คือการที่เขาไปนั่งสมาธิ ซึ่งหลักของการนั่งสมาธิผมไม่พูด แต่นั่งสมาธิเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นเขามโนหรือเขารู้ภพชาติอะไรของเขาก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาโดนเนี่ย มันยังไม่สะสมเลยสมควรแล้ว ที่เขาต้องโดนอย่างนั้น ลูกจากที่ไม่ตั้งใจเรียน กลายเป็นตั้งใจเรียน จากการที่เขานั่งสมาธิจนถึง เอ้ย มันเป็นไปได้เหรอ สภาพการเงินการดูแลชีวิตสภาพครอบครัวทยอยดีขึ้น จากการนั่งสมาธิ ผมไม่ได้บอกให้พวกเราไปนั่งสมาธินะครับ ให้ยกตัวอย่างคนที่อย่างเช่นเดวิดเบคแฮม เพื่อนเลิกซ้อมไปแล้วโค้ชปล่อยละเดวิดเบคแฮมซ้อมต่อ ทักษะฝีมือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเดวิดเบคแฮมมันลึก มันลึกซึ้งกว่านักฟุตบอลทั่วไป เอานักนักนักวิ่งวิ่งแข่งกันเนี่ยนะครับ คนหนึ่งวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านนิดเดียวเขาได้เหรียญทองนะครับ นั่นแหละนะครับ คนที่ได้เหรียญทองกับคนที่ไม่ได้เหรียญทองเนี่ย รางวัลกับเกียรติยศมันต่างกันเยอะมาก ผมไม่ได้บอกว่าให้พวกเราแข่งขันกัน แต่ในจังหวะที่อาจจะไม่มีใครเชื่อเรา เราหาประสบการณ์เชิงลึก ในตัวเลือกของชีวิต ในการเรียนที่เราเรียน โดยที่ไม่ต้องไปไปคิดถึงคนอื่น มันเหมือนกับอะไร การไปคิดถึงคิดถึงเพื่อนที่ทะเลาะกับเรา ลังแต่จะทำให้ดึงดูดให้มาทะเลาะกันมากยิ่งขึ้น แต่การที่ไม่คิดถึงเลย เดี๋ยวมันจะห่างๆกันไปเลยนะครับ เอ้า เป็นไงบ้าง ข่าวสารบ้านเมือง เอ้า ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ตามเลย มันก็จะไม่มาพัวพันกับเรานะ โอเคไหมครับ คนนั้นทำไม่ดีแย่มาก เราไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเป็นอะไร ไม่ต้องไปวิเคราะห์ ไม่ต้องไปคิดถึง เพราะอะไรครับ อ้าว คนเราถ้าตกลงใจว่า เฮ้ย สภาพชีวิตมัน เฮ้ย มันก่อตัวมา มันมีทั้งบาปและบุญ มันมีทั้งทุกข์โทษ เราจะตัดจบตรงนี้ เราอยากมีชีวิตที่ดี เฮ้ย ทำยังไง อ๋อ มันมีแบบที่หนึ่ง คนเรามาคุยกัน สร้างความฝันสร้างเป้าหมายร่วมกัน สร้างสิ่งที่จะทำร่วมกันแล้วไปทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเจริญงอกงามไปเองซึ่งผมได้บอกไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆผมไม่พูดเยอะแต่อีกแบบหนึ่งก็คือ เราไล่ตามไม่หมดหรอก พูดไปก็งงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้หยิบกระดาษปากกามาทำอ่ะเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับเพราะว่า อย่าอย่าว่าผมเลยนะครับผมกราบขออภัยแล้วกันถ้าพูดอะไรไปแล้วมันกระทบ แต่วันนี้เนี่ย ผมรู้ซึ้งแล้วจริงๆว่า พลังของการมีกระจายที่เพิ่มขึ้น แล้วทีมของคนที่มีกระจายแล้วมาสร้างสรรค์ชีวิตร่วมกันดีบ้างไม่ดีบ้าง ใช้ระดับอารมณ์ความรู้สึกที่มันจะเต็มที่หรือจะมากจะน้อยบ้างเป็นเรื่องปกติมันผสมให้ลงตัวได้นะครับตามหลักการต่างๆอันนี้ยกไปทั้งหมดถือว่าได้อธิบายไปหมดแล้วสามารถทำได้แต่ถ้าไม่มีใครฟังเราอย่าท้อแท้ ถึงเวลาจะเรียน ตั้งใจเรียนให้ดีขึ้น ถึงเวลาจะเป็นสถาปนิก เป็นสถาปนิกที่ ลึกขึ้น เหนือกว่าก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าถ้าถามว่าคืออะไรสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยแน่นอนสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผมก็คือ เราจะเพิ่มพูนพลังของการมีกระจายจะดียังไง คนมาฟังเนี่ยคุยกับผมไม่รู้เรื่องหรอกแต่ถ้าจะเข้าประเด็นมาเลยว่าเออ สิ่งที่ฉันต้องการคืออันนี้ ทางที่จะไปถึงเนี่ยบอกกันได้หมดแหละทุกคนวางแผนได้หมด บางคนวางแผนไม่ได้ก็ปรึกษาได้ปรึกษาผมได้ แต่สิ่งที่จะให้ไปถึง สิ่งที่จะผ่านเส้นทางได้เนี่ย ก็คือพลังใจหรือพลังของการมีกระจายเราต้องการมันจริงหรือเปล่า โอเคไหมครับทางมันบอกได้หมดอย่างที่ผมบอกมันมีทางสองทางก็ไม่ต้องไปพูดซ้ำนะครับทางที่เราจะเรียนเก่ง ทางที่เราจะมีเงินนะครับ ถ้าคนเรากำลังก้าวอยู่บนเส้นทางของการมีเงินแต่ โยนเงินออกไปจากระบบยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่ยังไม่ได้กล้าที่จะไปเผชิญการหาเงิน มันก็ยังหาเงินไม่ได้บางทียังติดอยู่ในเขาเรียกว่า สภาพของการใช้จ่ายแบบเดิมๆสภาพของการคบหาและใช้จ่ายแบบเดิมๆมันก็ มันอาจจะบั่นทอนอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับแต่การที่เรามีกระจายได้แรงเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย เราต้องการอะไรใช่ไหมเป้าหมายมันเขียนไว้ละ มันจะมีบันไดของมันมันจะมีหมุดมีกลุยมีทางของมัน แต่สิ่งที่จะช่วยไปถึงคืออะไรครับ พลังของการมีกระจายที่แรงพอ ปรับให้สมดุลได้ปรับให้แรงได้แล้วการจะสร้างการมีกระจายทำยังไง ลองไปเขียนมา จะใช้ แรงพลังจะกี่ด้าน จะทำนานเท่าไหร่ ไปถึงจุดที่ติดเครื่อง พลังการมีกระจายที่แบบมันใช้ได้เป็นปกติ ใช้ได้อย่างสะดวกสบายก็ตามนั้นเลยนะครับคือคือดีใจตื่นเต้นเจอเสร็จเนี่ยตอนนี้เวลา เที่ยงคืนกว่าแล้วไปธุระมาแล้วผมก็โอ้โห คือการที่เราไปสัมผัสเนี่ยให้ผมพูดง่ายๆก็คือเราดึงพลัง จากธรรมชาติแล้วก็ดึงพลังจากสังคมมนุษย์นี่แหละ นะครับ ยิ่งสังคมมนุษย์ที่เรามาคุยกันตรงประเด็นเลยว่าเฮ้ยเรารู้ว่าเราต้องการอะไร ความต้องการของฉันของฉันนะ ความต้องการของฉันเป็นอย่างนี้ฉันคิดอย่างนี้ เปลี่ยนจากความต้องการของฉันเป็นความต้องการของเราถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน พอเกิดความต้องการแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเป้าหมายสิ่งที่เราจะทำร่วมกันเนี่ย มันมันยังไม่ถึงนะแต่เราจะทำนับหนึ่ง สอง สามไปให้ถึงยังไงบันไดสู่เป้าหมายจากนั้นเนี่ย คนเรามาสร้างพลังการมีกระจายร่วมกันนี่คือคำตอบแต่ไม่ต้องรอครับ เราไม่ต้องรอว่าใครจะต้องมาร่วมกับเรา เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ถ้าขอร้องได้ก็คือ ถ้าดูวิดีโอนี้จนจบ ก็บอกต่อวิดีโอนี้ได้หรือวิดีโอก่อนหน้าก็ได้นะครับเพราะว่ามันมั่นใจแล้ว นะครับมันสบายมากๆถ้าเอาไปประกอบกับหกร้อยสาม หกร้อยสอง หกร้อยเอ็ด ก็ไล่ย้อนกลับไปสักยี่สิบวิดีโอแล้วกันนะครับผมว่า ไปได้ ปลดล็อกได้แน่นอนขอบคุณครับสวัสดีครับ